ละครสั้นเรื่อง แม่ค้าปากร้าย เรื่องราวนั้นเกิดขึ้นที่แม่ค้าคนหนึ่ง เขาเพิ่งจบมหาลัย มาทำเป็นแม่ค้าขายอาหารไทย บางทีก็ขายโดนัทบ้างนะครับ ซึ่งเธอนั้นเป็นคนที่จิตใจอาจจะอาจจะเย่อหยิ่ง ชอบพูดจาไม่ดีกับลูกค้า และพูดจาพูดจาด่าดุดุลูกค้า อืม เออ วันนี้เนี่ย หิวจังเลย ไปกินดีกว่า โอ้โห มีร้านอาหารมาเปิดใกล้บ้านผมด้วย เออ อย่างน้อยก็โชคดีขึ้นมาหน่อย เออ ผมขอโดนัทไส้ครีมครับ นี่ คุณลูกค้า มีอะไรอีกเหรอคะ ตะโกนเรียกฉันซะดังลั่นเชียว โดนัทฉันก็ทำมาให้แล้ว มีอะไรไม่ทราบ อย่าเรื่องเยอะนะคะ ดิฉันไม่ชอบ คือผมสั่งรสครีมนะครับ ไม่ใช่รสสตรอเบอรี่ โอ้ย ครีมมันใกล้จะหมดแล้ว มันก็โดนัทเหมือนกันปะ แต่ก็กินสิ แต่ผมจะกินโดนัทไส้ครีม มีปัญหาไหม ปัญหาเยอะเชียว หืม ชักโม ฉันชักโมโหแล้วนะ ถ้าเธอกล้าพูดแบบเนี้ย ก็ออกไปจากร้านฉัน ก็จ่ายตังค์ แล้วก็ออกไปจากร้านฉันเลย ก็ได้ ผมก็ไม่อยากมากินข้าวร้านนี้เหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ย ไปดีกว่า เดี๋ยวไม่ทันเรียนเอา เชิญเลยค่ะ นาง นางลูกค้าเรื่องเยอะ ดูสิสะบัดหน้าหนียังกับอะไรไม่รู้ โอ้ย ชักนะฉัน ฉันชักหัวเสียกับลูกค้าคนนี้นี่จริงๆ มากๆเลย โอ้ย วันนี้อากาศร้อน กะจะนอนกลางวันสักที เฮ้ย นี่คุณ ก็เข้ามาสิ เอ๊ะ ทำไมวันนี้ นางแม่ค้าคนนี้ ถึงได้หน้าตาแบบนี้ พูดจาก็แบบนี้ นี่ลืมกินข้าวเช้ามาปะเนี่ย แปลกๆแฮะ เชิญนั่งได้เลยค่ะ ผมขอเป็นไข่เจียวหมูสับครับ ได้จ้า เดี๋ยวฉันไปทำอาหารก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันไปทำอาหารก่อนนะ เออ ไข่เจียวหมูสับเลยเหรอ หมูสับตั้งเต็มเลยเหรอ เฮ้ยนางลูกค้าคนนี้ ลูกค้าคนนี้นี่มันสั่งเยอะจริงๆเลย เฮ้ย ข้าวไข่เจียวเนี่ยสั่งได้เดี๋ยวกินข้าวเปล่าเลย ทำไมวันนี้ไม่กินเลยเนี่ยงั้นเดี๋ยวเพิ่มราคาเลยละกัน เออ เออผมอิ่มแล้วครับข้าวไข่เจียวนี้ร้านนี้ราคากี่บาทแล้วครับ ก็ประมาณ สาม สามพันห้าร้อยสี่สิบครับ ฮะ ฮะสามพันเลยเหรอเนี่ยโอ้โหตายละ โอ้ยแบบนี้จะจ่ายไหวไหมเนี่ย แล้วเธอเธอทำไข่เจียวแพงจังเลยฉันไม่เคยตอนนี้ฉันไปกินร้านอื่นนะราคายังไม่แพงเท่าร้านเธอเลย คุณนี่ก็บ่นอยู่ได้ค่ะฟักครั้งนี้นะคะมันก็ต้องแพงอยู่แล้วเพราะหมูเนี่ยฉันเอามาจากอินโดนีเซีย อีก โอ้ยเธอเธอนี่ชักชัก ชักเป็นอะไรก็ไม่รู้ อิน เออฉันไม่กินร้านนี้แล้วก็ได้ เออไปเลยค่ะคุณฉันไม่ง้อคุณหรอกค่ะลูกค้าฉันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ลูกค้าฉันนะ มีตั้งเยอะตั้งแยะเป็นร้อยคนเลยแหละ นี่แม่ค้าคะ อะไรอีกเธอมาเรียกฉันอยู่ได้ ดูนะดูสิ เธอไอเธอจามใส่น้ำน้ำนมฉันเนี่ยนะดูนมเธอสิ เฮ้ยเธอ นี่แม่ค้านี่คุณถ้า คุณรู้ไหมทำไม ดูดิ ดูดิทำไมเธอถึงต้องจามใส่ด้วย อ๋อมันก็ก็ก็เป็นอะไรปะเธอก็เติมใหม่ซี่นมอ่ะ อีกอย่างนะ เธออย่าอย่าพูดแบบนี้ ดิฉันไม่ชอบ ดิฉันไม่ชอบฉฉันมาที่นี่เพื่อมาทำงานไม่ได้มาที่มีมีหน้าที่มาเทศนากับคุณนะคะ แต่ทำไมคุณไม่ใส่แมสล่ะคะ ช่วงนี้มันโควิดซะด้วยโอ้ยเรื่องของฉันปะ ถ้าเธอพูดแบบนี้เธอก็ออกไปเลยไปออกไป ก็ได้ เอ๊ะทำไมสองสามวันวันนี้ เอ๊ะสงสัยจังเลย นี่มันก็ตั้ง นี่มันก็ตั้ง ตั้งสักห้าอาทิตย์แล้วเนี่ย เอ๊ะ นั่นอะไรอ่ะฉันจำได้แฮะ เมื่อตอนเป็นเด็ก น่ะฉันก็เคยพูดเมื่อตอนนั้นน่ะฉันจำได้ว่าฉันเคยปากร้ายใส่ลูกค้า โหเอ้ย ฉันนี่เป็นเป๊ะฉันนี่มันปากร้ายจริงๆเลย เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย แบบนี้ถ้าเป็นว่าลูกค้า เราก็คงจะต้องเสียเงินแล้วสิ เอ๊ะ คุณป้าคนนี้ช่างน่าสงสารจังเลย โอ้ย ช่วยด้วย ฉันไม่มีข้าวกิน ช่วยเอาเงิน เอา เอา เอาเงิน เอาทาน เอาข้าว เอาน้ำไหมข้าที ฉันต้องอานั่งตากแดดร้อนจนกระหายน้ำเลยแหละ วันนี้ฉันกระหายน้ำมากเลย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันไม่มีตังค์ซื้อข้าว โอ้ยร้อนจัง ตั้งแต่นั้นมา แม่ค้าคนนั้นก็ได้ถูกตำรวจสั่งให้ปิดกิจการลง เธอจึงยอมทำตามตำรวจในที่สุด เขาก็ได้จากแม่ค้าคนกจากแม่ค้าแล้ว เธอก็ได้กลายมาเป็นขอทาน ที่ต้องมานั่ง นั่งข้างริมถนน ตัวเธอจะถือถาดใบใหญ่เพื่อเป็นที่ใส่เงิน เธอนั้นจะต้องขอทานไปตลอด คอยหา คอยให้มีคน ให้น้ำให้ข้าว เพื่อประทังชีวิต แต่ด้วยความที่เขาพูดกันไปนะตั้งนานปากผู้ลือเรื่อง ก็ไม่มีใครเดินผ่านมา แต่ก็มีแค่บางคนที่ที่ยังไม่ถูกเพื่อนคนนั้นบอก เธอจึง เธอจึง เธอ เธอจึงพยายามใช้ชีวิตแบบขอทานนั้น ไปตลอดกาลนาน จบแล้วครับทุกคน สนุกกันไหมครับทุกคน ใครที่ชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่ใช่ เมื่อไม่ได้พลาดคลิปต่อไปจากช่อง toomiehahaha ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ